สวัสดีครับ <coughs> วันนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการสอนนะครับ เนื้อหาการกำหนดทิศนะครับ บนโลกของเรานะครับ ว่าโลกของเราหมุนหมุนไปเนี่ย นะ คนไปอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยมันคือเวลากี่โมงแล้วมันเป็นทิศอะไรตะวันออกตะวันตก นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนเรื่องอื่นๆในวิชาดาราศาสตร์นะครับวิชาวิทยาศาสตร์นั่นแหละเรื่องดาราศาสตร์ของม สาม เทอมหนึ่งนะครับนักเรียนดูภาพนี้ นะครับอันนี้เป็นดวงอาทิตย์กับโลก ภาพนี้ให้นักเรียนคิดเหมือนกันก่อนว่าเรากำลังมองจากข้างบน มองจากข้างบน ดวงอาทิตย์กับโลกวางอยู่บนโต๊ะแล้วเราก็ก้มมองจากข้างบน ถ้าเราก้มมองจากข้างบนครับนักเรียน สิ่งที่เราเห็นเนี่ยตรงเนี้ยตรงโลกเนี่ย ข้างบนเรามองจากข้างบนเราจะเห็นขั้วโลกเหนือนะครับ โอเคไหม อืม แสงส่องมานะครับฝั่งที่เป็น ที่โดนแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นฝั่งกลางวันที่ไม่โดนแสงอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตอนกลางคืนโอเคไหม ตอนนี้มีผู้สังเกตใส่ชุดสีเขียวๆเนี่ยนะครับครูให้เป็นอ่า เป็นผู้สังเกตที่ยืนอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตร อยู่บริเวณท้องของโลกอ่ะเออจะเรียกว่าท้องไม่ได้เส้นศูนย์สูตรนะ แล้วหน้ามองมาที่ขั้วโลกเหนือยืนอยู่ประมาณประเทศไทยนะมองมานะครับ ผู้ชายคนนี้นะครับผู้สังเกตคนนี้ เขายืนอยู่ใน ในฝั่งหนึ่งอีกฝั่งตรงข้ามที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เขาจะมองเห็นดวงอาทิตย์ไหมครับ คำตอบคือเขามองไม่เห็นดวงอาทิตย์หรอกนะครับเขากำลังอยู่ในช่วงเวลากลางคืน ท้องฟ้าที่เขาเห็นจะเป็นดังภาพที่สามขวาสุด โอเคไหม เวลาเหรอเวลาประมาณกี่โมงก็ตอนกลางคืนนะครับถ้าถ้าตรงนี้ก็อาจจะ อนุมานได้ว่าเป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืน อ่ะทีนี้ครูลองกำหนดให้โลกหมุนตามลูกศรนี้นะ กำหนดนะปึ๊บ จากที่ยืนอยู่ตอนกลางคืนปุ๊บทีนี้โลกหมุนรอบตัวเองทำให้ผู้สังเกตมายืนอยู่ตรงนี้แทน ยืนอยู่ตรงนี้แทน อ่า ปึ๊บ สายตาเริ่มเหลือบมองเห็นดวงอาทิตย์แล้ว ดวงอาทิตย์เริ่มอยู่ที่ขอบฟ้าแล้วนะครับภาพที่เขาจะมองเห็นจะเป็นเบอร์ไหนซ้ายเป็นหนึ่งสองสามซ้ายสุดคือซ้ายเบอร์หนึ่งนะซ้ายสุดคือเบอร์หนึ่ง ภาพที่เขาเห็นจะเป็นแบบเบอร์หนึ่งถูกไหมดวงอาทิตย์อยู่ที่ขอบฟ้าเลย เริ่มเริ่มเหลือบมองเห็นแล้วนะครับ ฝั่ง นะครับ ที่เราเห็นดวงอาทิตย์ เป็นฝั่งแรกในวันในวันนั้นๆเรียกว่าฝั่งทิศตะวันออก ตรงข้ามจะเป็นทิศตะวันตก นะครับ โดยปริยาย โอเคไหม อ่า ทีนี้จากลูกศรเนี่ยเรา เอาเอาเอาประมาณกี่โมงก่อนเนาะ ดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งทิศตะวันออกคือดวงอาทิตย์เริ่มขึ้นก็จะเป็นช่วงเช้าเช้าถูกไหมช่วงเช้าเช้าอาจจะหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าหรือตีห้าประมาณนั้นช่วงเช้าเช้า นะจากลูกศรเราจะเห็นว่าโลกหมุนรอบตัวเอง แบบนี้เนาะเออ ถ้าเราสังเกตที่ผู้สังเกตเนี่ยลูกศรเนี่ยมัน มันกำลังแบบหมุนจากตกไปออก นะครับ โลกเนี่ย หมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก อืม ถ้าเราอยู่ที่ผู้สังเกตเนาะทิศตะวันตกมันจะ เคลื่อนที่ไปหาทิศตะวันออก แบบนี้อ่าอ่ะจากช่วงเช้าครับ มาหมุนรอบตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ ดวงอาทิตย์อยู่กลางหัวเลย เนาะคนก็จะเห็นดวงอาทิตย์อยู่กลางท้องฟ้าเนาะน่าจะเป็นประมาณเบอร์เบอร์ สองเนาะตรงกลางตรงกลางอยู่กลางหัวเลย นะครับ อ่ะต่อ ทิศนะครับ ยังติดมานะเออถ้านักเรียนจำภาพเดิมได้ตอนที่อยู่ตรงตำแหน่งเช้าๆเนี่ย นี่ ทิศตะวันออกอยู่ฝั่งจุดสีเขียวเห็นปะอ่าพอ หมุนรอบตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ทิศตะวันออกก็ยังอยู่ฝั่งสีเขียวทิศมันจะติดเราไปทั้งวันนะไม่ใช่แบบเอ้ยตอนเช้าตรงนี้เป็นตะวันออกตอนเที่ยง ตะวันออกเป็นอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่นะครับมันจะติดกับเราไปตลอด นะครับตรงข้ามตะวันออกก็เป็นตะวันตกตะวันตกอยู่สีแดงอ่ะนี่ก็หมุนรอบตัวเองมาอีกครับ อ่ะถามก่อนประมาณกี่โมง ก็บอกไปแล้วว่าเที่ยงวันเนาะ หมุนรอบตัวเองมายืนอยู่ตรงนี้ นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เฮ้ย เริ่มเห็นดวงอาทิตย์อยู่ที่ขอบฟ้าแล้วน่าจะเป็นภาพที่หนึ่งถูกไหม ภาพที่หนึ่ง นะครับ ดวงอาทิตย์อยู่ที่ขอบฟ้าทิศตะวันตกเป็นช่วงเวลาเย็นๆป่ะเออช่วงตอนเย็นนะครับช่วงตอนเย็น ครับเนี่ยคือการกำหนดทิศง่ายๆ โอเคไหม ไม่ยากเลยนะโลกหมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับซึ่ง แพทเทิร์นเนี่ยครับ นะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราเรียนเรื่องข้างขึ้นข้างแรมเราดูภาพให้เป็นเนาะพอดูภาพเป็นแล้วข้างขึ้นข้างแรมการเรียนดาราศาสตร์ในในในม สามเนี่ยมันจะง่ายขึ้นถ้าเราดูเป็นนะดูภาพนี้เข้าใจ เห็นไหมครับ ครูสอนเฉพาะ ผู้สังเกตอยู่ที่ประเทศไทยนะ นะโอเคไหม แต่มีบางประเทศเนี่ยครับพระอาทิตย์เที่ยงคืนปรากฏการณ์พระอาทิตย์เที่ยงคืนคือไม่ตกเลย ไม่ตกเลยเป็นกลางวันทั้งวันซึ่งไม่สามารถเกิดที่ประเทศไทยเพราะว่าตำแหน่งที่เขายืนเนี่ย มันไม่ได้มันมันคนละตำแหน่งกันเราอยู่ที่จุดสูงสุด มีโคจรเออหมุนรอบตัวเองไปอยู่ตอนกลางคืนหมุนรอบตัวเองไปอยู่ตอนกลางวันแต่ แต่บางจุด หมุนละ หมุนรอบตัวเองละไปครบรอบนึงแล้วยังยังเห็นดวงอาทิตย์อยู่ที่เดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดที่บริเวณขั้วโลก นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะ ครูบอกไว้ก่อนว่าครูจะให้นักเรียนเรียนเกี่ยวกับการสังเกตท้องฟ้าที่ประเทศไทยเป็นหลัก นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะการกำหนดทิศ โอเคไหมครับ จบคลิปครับเดี๋ยวไปคลิปต่อไป